อ่า แล้วโยมก็ทอนเอง ใช่ ข้าวข้าวหมูเหมือนหมดแล้ว
ค่ะเรียบร้อยแหละไอ้มีดมาละเดี๋ยวกัน
อืม ไอเห็นว่าแต่
เออ ไอ้มีดตีอัน
ห้าหรอ หนึ่งสองห้า ฮะ จะให้เขา แต่ตัวนี้มันจะขายนะเนี่ย สิบบาท หมด มาแป๊บเดียวก็หมดแล้วที่อยากจะลองซื้อ เอาไข่เจียว
จ่ายตังค์ตู้เจ้ามาเลย
ได้
หิ้วข้างในเอาใส่เลยแล้วก็จ่ายตังค์
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ ฆ่าเชื้อ เลย มาทีหลังหมดแล้ว สังคม พอดีพองามเนาะ ไทย พี บี เอส เป็นมาถ่ายทำ นี่ซึ่งนี่หายไปเยอะละติดเยอะมาใหม่ บางที ช้าก็อยู่ด้านหลังนะครับตามคิว
มีเอานี่นี่นะเออเอาแหม เออเอาแหม
เจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สำหรับครั้งนี้ก็เป็นโครงการต่อเนื่อง ที่ทางวัดหัวข่วงแก้วได้ดำเนินการขับเคลื่อน เพื่อช่วยเหลือญาติโยมและก็ชุมชนตลอดจนถึงสังคมโดยรวม ด้วยการ ทำกับข้าวขายในราคาที่ถูกก็คือ สิบ บาท เป็นโครงการตุ๊พร้อมหรือว่าตำส้มตุ๊เจ้า ซึ่งพระสงฆ์สามเณรร่วมกับศรัทธาญาติโยมเป็นกลุ่มจิตอาสาของวัด ได้มาช่วยกันดำเนินงานในครั้งนี้ ก็เป็นโครงการต่อเนื่องเพื่อช่วยเหลือญาติโยมที่ประสบ ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ ซึ่งการดำเนินงานในครั้งนี้ ก็เป็นการดำเนินงานที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว อาหารต่างๆก็จะมีหลากหลายเพิ่มขึ้น แม้แต่ของหวาน แกงต่างๆทุกอย่างที่อยู่ที่วัดนี่ก็คือ สิบ บาท ญาติโยมท่านไหน ได้รับผลกระทบ หรือว่าอยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็คือเข้ามาที่วัด ทุกรายการก็คืออิ่ม อิ่มละ สิบ บาท
ท่านครับในช่วงนี้นะครับ อาหารเนี่ย ในแต่แต่แต่ละวันนี่จะจะมีอาหารสักกี่อย่าง
อาหารในแต่ละวันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆวันศุกร์ แต่สิ่งที่ยืนพื้นอยู่ก็คือตำส้มตุ๊เจ้า ขนมจีนน้ำงิ้ว ซึ่งญาติโยมติดอกติดใจกันขนาด แล้วก็ข้าวไข่เจียวของหวานก็มีปกติ แต่ก็จะเพิ่มแกง อาจจะมีแกงมีผักในแต่ละศุกร์เพิ่มขึ้นมาแหมตามรายการ บางครั้งก็จะมีผลไม้ที่ญาติโยมเปิ่นเอามาร่วม ญาติโยมตอนนี้ก็คือดำเนินการไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็บอกว่าเข้าพรรษาต่างวัดจะหยุด แต่ก็ตามคำเรียกเรียกร้องจากญาติโยมเนาะบอกว่าขอให้ช่วยเหลือหำก่อนเตอะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังลำบากกันอยู่ ทางวัดก็เลยดำเนินการต่อเนื่องก็ไปเรื่อยๆ ยังบ่มีกำหนดที่จะหยุด